สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงตัว Counter นับชิ้นงานนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์สำหรับแสดงผล การนับของชิ้นงานนะครับ ส่วนประกอบก็จะประกอบด้วยตัวหนึ่งนะครับ ตัว Counter หรือตัวหน้าจอแสดงผลนะครับ แล้วก็สองก็คือตัวเซ็นเซอร์สำหรับตรวจจับชิ้นงานนะครับ ตัว Counter อันนี้เวลาเลือกเราก็ดูว่ามันใช้สเปคไฟเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เป็นไฟถึง สามสิบ โวลต์นะครับ ดี ซี นะครับ เป็นไฟกระแสตรงนะครับ ในการ trig ให้นับนะครับ ก็เรามาดูวงจรกันเลยนะครับ ตัวที่ Counter นะครับ Counter อันนี้เป็นเลขศูนย์นะครับอันนี้ Counter นะ ตัวนับนะครับอันนี้จะเป็นสัญญาณที่จะเข้านะครับ อันนี้จะเป็นไฟลบนะครับ อันนี้จะเป็นไฟบวก ยี่สิบสี่ วี ดี ซี นะครับ ไฟบวกเราต่อตรงเลยนะครับ ส่วนไฟลบนั้นผ่านเซ็นเซอร์นะครับ เซนที่เซ็นเซอร์ที่จะเราจะใช้ก็จะเป็นพวก capacitive sensor หรือก็หรือไม่ก็ photo sensor นะครับ เพราะพวกนี้สามารถตรวจจับอโลหะนะครับ ถ้า capacitive capacitive ก็ตรวจจับอโลหะ พวกหินแก้วอะไรต่างๆนะครับ แต่ถ้าเป็นไอไอ photo ก็ตรวจจับอุปกรณ์ทึบแสงนะครับ ก็เน้นย้ำว่าใช้เป็น photo นะครับ จะได้สะดวกนะถ้าจะให้ดีต้องมีตัวสะท้อนกลับด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดเงาในการนับของอุปกรณ์นะครับ เรามาดูวงจรกันต่อนะครับ อันนี้ตัว Counter นะครับ นี่ไฟบวกต่อตรงนะครับ ไฟลบมาจากไหนนะครับ ก็มาจากไอตัวเซนเซอร์เนี่ยครับ เซนเซอร์ก็จะมีไฟไฟบวกนะครับ ก็สายสีน้ำตาลนะฮะก็เป็นบวก สายสีน้ำเงินก็เป็นไฟลบนะครับอันนี้ไฟลบเข้านะครับ ส่วนไฟบวกเราจะมาต่อกับตัวแหล่งจ่ายไฟบวกเลยครับ ก็หมายความว่าจะมีไฟลบกับไฟบวกนะครับ ส่วนเซ็นเซอร์ตัวนี้จะเป็นสายสีดำครับ ก็คือเป็น เอ็น พี เอ็น นะครับ อันนี้จะส่งสัญญาณลบออกมา เมื่อมีไฟบวกกับไฟลบเข้า ตัวเลขก็จะเปลี่ยนนะครับ จากศูนย์ก็จะเป็นหนึ่ง เมื่อมีการ detect detect แต่ละครั้ง ไอตัว Counter ก็จะนับจำนวนแต่ละครั้งเป็นหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะมีการหยุด detect ของเซนเซอร์นะครับ แล้วก็เวลาเราจะ reset มันจะมีปุ่ม reset หรือไม่ก็มันจะมี terminal นะครับ เราก็ต่อสวิตช์เข้าขั้ว terminal นี้ก็ได้นะ ก็คอนเซปต์การใช้งานของตัว Counter ตัวนับจำนวนชิ้นงานก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ